ก็ปีนี้ก็จะมีพิเศษกว่าทุกปี เพราะว่าทุกปีก็จะมีแต่ตัวนาปีนะครับ ปีนี้มีข้าวนาปรังเข้ามาด้วย ในส่วนของตัวนาปีนะวงเงินอยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้านนะครับ แล้วก็นาปรังอีกประมาณ 7,000 กว่าๆก็ตีไป 8,000 รวมทั้งสิ้นเนี่ย46,000 ล้าน ทางธกสก็เตรียมรอเสนอคณะกรรมการธนาคารนะครับในการประชุมวันที่ 28 นี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อประชุมแล้วเนี่ยถ้าทางกระทรวงเกษตรส่งข้อมูลให้เราครบนะครับ แล้วก็หรือจะทยอยส่งที่ตอนนี้ก็ประสานงานคู่ขนานไปกับกระทรวงเกษตรแล้วเนี่ยธกสก็พร้อมที่จะดำเนินการโอนเนี่ยให้ภายใน 3 วันนะครับ เรื่องของการโอนก็กำลังดูอยู่ว่าจะสามารถดำเนินการผ่านทางแอปทางรัฐได้บ้างไหมนะครับ หรือว่าในส่วนของที่จะโอนตรงผ่านตัวแพลตฟอร์มเดิมของธกสก็กำลังศึกษาคู่ขนานกับทาง DGA อยู่นะครับ
ดูแล
บอร์ดธกสประชุม 28 นะครับผมว่าภายในสิ้นเดือนโอนได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ล็อตที่ 1 เพราะว่าเราไม่ได้โอนล็อตเดียวทั้งหมด เพราะว่าเกษตรกรที่อยู่ในข่ายประมาณ 4 ล้านกว่าคนนะครับ
สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง แล้วก็เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมามีข่าวดีจากทางธนาคารธกสนะคะ เตรียมความพร้อมโอนเงินในการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าว ซึ่งไร่ละ 1,000 บาท รอบแรกงวดแรกนะคะ จะจ่ายในวันที่ 1 กันยายน 2568 และรอบการจ่ายจะมีทั้งหมด 5 รอบด้วยกันค่ะ ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆ บัญชีกับชื่อทะเบียนเกษตรกรต้องตรงกันนะคะ และข่าวดีค่ะ 28 สิงหาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศก็ติดการประชุมบอร์ดธกสไปพร้อมๆกันเคาะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาโอนตรงเข้าบัญชีเลยค่ะ เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ สิ้นสุดการรอคอยร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะธกสประกาศเตรียมความพร้อม จะโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วนะคะคุณผู้ชม และในส่วนของวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เตรียมที่จะประชุมบอร์ดธกสเคาะจ่ายเงินโอนตรงตามทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตร รอบแรกในวันที่ 1 กันยายน 2568 นี้เลยนะคะการโอนเงินค่ะจะเป็นการทยอยแล้วก็แบ่งจ่ายเป็นรอบๆนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา และก็ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังด้วย และกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ ซึ่งตอนนี้ธกสค่ะ เตรียมงบประมาณแล้วก็มีสภาพคล่องที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา วงเงินที่มีการอนุมัติจากทางครม. 40,000 กว่าล้านบาทนั่นเองค่ะ เรามาติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะ หลังจากที่คุณฉัตรชัยศิริไลค่ะ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็มีการเปิดเผยนะคะ ภายหลังการประชุมครม.ค่ะ โดยมีมติเห็นชอบในการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังก่อน ซึ่งโครงการนี้นะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือจะเป็นไร่ละ 1,000 บาท และครม.ก็มีการอนุมัตินะคะ โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือโครงการไร่ละ 1,000 บาทด้วยเช่นกัน คุณชัดชัยศิริไลย้ำชัดนะคะว่าขณะนี้ค่ะ ในส่วนของทางธนาคารธกสอยู่ระหว่างการนำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมบอร์ดหรือว่าคณะกรรมการธนาคารนะคะ หรือว่าบอร์ดธกสในวันที่ 28 สิงหาคม 2568 นี้ หากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ส่งรายชื่อของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ ซึ่งจะจ่ายเงินในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังก่อนนะคะ 8.5 แสนครัวเรือนค่ะ ในส่วนของรอบการจ่ายแล้วก็ทยอยในการจ่ายเงินตามทะเบียนเกษตรกรค่ะ ก็จะดำเนินการโอนเงินภายในระยะเวลา 3 วัน ซึ่งคาดการณ์นะคะว่าการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยธกส.พร้อมโอนในวันที่ 1 กันยายน 2568 และแบ่งรอบการจ่ายเงินทั้งหมด 5 รอบด้วยกัน ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลัง สิ้นสุดการรอคอย ไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดต่อครัวเรือนอยู่ที่ 10,000 บาท อย่าลืมตรวจสอบเช็คทะเบียนเกษตรกรแล้วก็บัญชีรายชื่อต้องตรงกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นปีแรกที่ทางรัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ ในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังนั่นเองค่ะส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่สอบถามเข้ามาในช่องว่าจะจ่ายเงินพร้อมกันกับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังเลยหรือไม่ ต้องบอกว่าไม่ได้จ่ายพร้อมกันนะคะ แต่ว่าเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีราวๆอยู่ที่ 4.63 ล้านครัวเรือน ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ก็จะมีการแบ่งจ่ายเงินเป็นรอบๆด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนการเก็บเกี่ยวในส่วนของพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ ก็ต้องรอในช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยว ซึ่งจะมีการจ่ายเงินในช่วงเดือนตุลาคม หรือว่าต้นปีงบประมาณ 2569 แต่อย่างไรก็ตามธกส.ยืนยันนะคะ ว่าเตรียมวงเงินแล้วก็มีสภาพคล่องในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลัง และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีอยู่แล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของช่องทางในการจ่ายเงินทุกๆ ปีจะโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะคะ แล้วก็สามารถเช็คผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกสเลยนะคะคุณผู้ชม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ขึ้นอยู่กับทะเบียนเกษตรกร หากทะเบียนเกษตรกรถูกต้องแล้วก็ตรงกันนะคะ กับบัญชีของทางธนาคารธกสก็จะโอนได้เลย หากเกษตรกรท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรแล้วก็บัญชีรายชื่อ อันนี้ค่ะอาจจะกลายเป็นกลุ่มตกหล่น เพราะฉะนั้นก่อนการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง และเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ